ตัวนี้พกติดรถไว้อุ่นใจครับนี่เป็นประแจขันล้อแบบนี้ ตัวประแจของเขาเนี่ยตัวด้ามของเขาเนี่ยสามารถยืดและหดได้แบบนี้เห็นไหมดูตัวเหล็ก ไปฟังเสียงของตัวเหล็ก โอ้โหตัวนี้เหล็กตันๆหนาๆหัวเป็นแบบสี่หุนเห็นไหมหัวเป็นแบบสี่หุน ที่คุ้มต้องบอกว่านี่ให้มาถึงสี่เบอร์ด้วยกันเป็นเบอร์ สิบเจ็ด สิบเก้าแบบนี้ทั้งสองฝั่งเบอร์สิบเจ็ดเบอร์สิบเก้าแล้วเบอร์ยี่สิบเอ็ด กับยี่สิบสามเห็นไหมให้มาทั้งสองฝั่งแบบนี้ขึ้นอยู่กับว่าน็อตล้อเราใช้เบอร์อะไรขนาดอะไรนะแบบนี้ตัวด้ามจับยืดหดได้ เห็นไหม ตัวด้ามจับเป็นยางกันลื่นมาอย่างดีพอดีมือมากเห็นไหม ถ้าใช้เบอร์สิบเจ็ดแบบนี้ใส่เข้าไปได้เลยหัวบล็อก ปั๊บแบบนี้ ใส่เข้าไปกับรถแบบนี้ นี่ตัวนี้ยืดและหดได้ เห็นไหมแต่แนะนำให้ยืดแบบนี้เพื่อเราจะใช้แรงขันน้อยมากนะ ขันแบบนี้อ่ะเดี๋ยวลองดูครับ ปั๊บ โยกไป อุ้ย โอ้โหนี่ออกสบายสบายเห็นไหม ปั๊บน็อตล้อออกมาเรียบร้อย เห็นไหม นี่ออกมาแล้วน็อตล้อของเรา